อู้ มาแล้ว เป็นไงบ้างคะ หายไปตั้งหลายวัน โอ้ย เกือบจะอาทิตย์หนึ่งเลยอะไม่ได้อัพคลิปเลย คิดถึงกันมั้งไหม เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีเปล่า <laughs> มาแล้วก็ตอนนี้นะคะ โอ้ตอนนี้คือแบบ เหมือนทุกคนหายไปแล้วอะ เออ หายไปเลยอะ โอ้ หายไปไหนแล้วอะ โอ้พอบ้านไม่มีคนแล้วก็เหงาเหมือนกันนะ รู้งี้ไม่น่าไปไล่เขาเลยอะ <laughs> ไม่น่าไปไล่เขาเลยอะโหดูดิเขาไปแล้วอะ พอไปแล้วก็เหงาเลยนะ อืม นี่ โอเค ต่อไปเราจะทำอะไรดีคะ โอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พอฝนตกแล้วพื้นมันก็เป็นสีนี้หรอ จริงปะ ปกติแหละเนาะ อุ๊ย แล้วมันจะเป็นอะไรไหมอะ เราว่าเราต้องสร้าง สร้าง สร้างอันนี้แล้วล่ะ อืม สร้างหลังคาแล้วล่ะ เพราะว่าเราต้องสร้างหลังคาแล้วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว โอเค งั้น งั้นเรา เราว่าอันนี้เรา อี พี นี้ อี พี อี พี ที่ห้านะคะ เย้ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าสักที โถเอ้ย นึกว่าแบบ นึกว่าเจอ จะเป็นคำสาปซะแล้ว ไม่ถึง อี พี ห้าสักที <laughs> เป็น อี พี สี่ทับ ทับ ทับไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ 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 ไม่เอาแบบนั้นสิ ไม่เอาแบบนั้น อืม อันนี้เราจะมาสร้างห้อง stream นะคะ เอ ห้อง stream ของเรา นี่อาจจะทึบไปหน่อยหรือเปล่า ทึบไปหน่อยไหม ไหนลองดูสิ อาจจะทึบไปหน่อยนะ เราว่า ต้องมีกระจก มีกระจกก็ดี มีกระจกดีกว่าค่ะ อืม เนี่ยตอน feel นี้ อ่า เป็นไง ฮ่อ taste ดีปะ เรามัน taste ดีอยู่แล้วอะครับ ไม่ต้อง ไม่ได้ผิดหวังแน่นอนความ taste ดีนี้ นี่ เราจะมีกระจกแบบว่า ไว้ดู ไว้ดูแบบ เออ น้ำทะเลนี่ เป็นไง เออ ไว้ดูน้ำทะเลภายนอกว่าแบบ ที่เวลาเรา stream เกมอยู่อะไรเงี้ย เราก็แบบมองออกมานอกหน้าต่าง เป็นการพักสายตา แล้วก็แบบ โอ้ น้ำทะเลตอนนี้สีอะไรแล้ว โอ้ย ตอนนี้เป็นสีเขียว ตอนนี้น้ำทะเลเป็นสีเขียวมรกต ใช่ ก็จะเป็น feel นี้ เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อ่า นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งเก้าอี้ปุ๊บ อ่า อ่า เอ้ย มันไม่เห็นน้ำทะเลเลยว่ะ ต้องประมาณนี้เหรอ เอานี้ออก เอานี้ออก แล้วก็ โอเค น้ำทะเลมาแล้ว เราเห็นน้ำทะเลแล้วค่ะ เย้ เป็นไง โห เฮ้ย สวยว่ะ สวยจริง สวยจริง คุณ เป็นไงล่ะ create ปะ อันนี้ก็เอาออกด้วยเลย เป็นทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน อ่า เรามันติดแกรม เราต้องติดกระจกให้หมด ติดกระจกหกบาน บ้านเราจะมีกระจกรอบด้านนะคะ เราเป็นแบบแนวรักธรรมชาตินี่ แต่ว่าเอาความจริงที่ <laughs> ชีวิตจริงนี่น่าจะร้อนนะ มีกระจกเยอะอะ อ๋อ นี่เป็นไงล่ะ อุ้ย สวยหรู สวยหรูหรูหราฮามาเฮา เอ๊ะ อุ้ยฝน อุ้ยฝนข้างนอกเริ่มตกหนักแล้วอ่ะคุณ เรากลัวแบบเสียงมันเข้าอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา เอาตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ จะขอจบ อี พี ห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เอ้ย ครั้งหน้าเราว่าเราจะมา เล่นเกม จี ที เอ อืม ไม่รู้มันเรียก มันเรียกว่าเกมอะไร แต่ว่ามัน เออ นั่นแหละ เกมเป็น feel feel นั้นน่ะทุกคน จี ที เอ จี พี เอ อะไรนั่นน่ะ ใช่ใช่ ก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าแบบใครชอบเกมแนวนี้อยากลองเล่น อือ ว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลยอ่ะ มันต้องแบบตลกมากแน่ๆเลย ก็รอดูกันได้นะคะ <laughs> มันต้องมีเรื่องมาให้วีนแน่ๆเลย มีเรื่องมาให้หัวร้อน อืม นี่เราก็ได้ละ กำแพงสูง อ่า โอ้โห โคตรสวยอะเป็นไง คุณดูดิ หู โคตรดี โคตร หืม แล้วข้างบนเป็นไงอะ ถ้าข้างบนแบบ ข้างบนเราก็ต้องขุดด้วย <laughs> เราไม่ได้จริงๆอะ เราแบบ เออ เรามาเวเนี้ย มันเป็นห้องสำคัญของเราอันเนี้ย เออ มันเป็นห้องแบบสำคัญอะ แล้วเราเป็นคนแบบ ชอบความธรรมชาติอะ พวกคุณก็รู้อยู่ เออ เนี่ย ดูกันมาตั้งหลาย อี พี แล้วก็ต้องรู้แล้วแหละว่าเรานิสัยเป็นยังไงใช่ปะ เออ เป็นคนชอบความธรรมชาติอะ รักธรรมชาติอะ ต้องเห็นอะ ต้องได้เห็นแบบ คือเอาจริงๆทั้งในในเกมแล้วก็ชีวิตจริงเป็นคนแบบนี้เลยค่ะ ชอบอะไรที่แบบ มันไม่ทึบๆอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบห้องที่แบบทึบๆอ่ะ ไม่มีหน้าต่าง อยู่ไม่ได้อะ แบบมันรู้สึกอึดอัด เอ้ย ต้องใส่นี่ กระจก กระจก ใช่ใช่ ใช่ ต้อง ต้องอยู่ห้องที่แบบมีหน้าต่าง เยอะๆ ให้ได้เห็นขอบท้อง ให้ได้เห็นท้องฟ้าหน่อย ท้องฟ้าต้นไม้อะไรเงี้ย โอเค อยู่ได้ แต่ว่าถ้าแบบ ถ้าเป็นแบบ แบบอะไรอะ แบบห้องทึบๆอะไรเงี้ย ห้องแบบแคบเล็กทึบเงี้ย ห้องเล็กไม่ติดนะ ห้องเล็กก็ไม่ติดนะ แต่ว่าต้องมี หลังคา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้องมันก็ต้องมีหลังคาดิวะ <laughs> ต้องมี ต้องมีหน้าต่าง เออ ต้องมีหน้าต่าง ใช่ ถึงจะอยู่ได้ ไม่อย่างนั้นก็คืออยู่ไม่ได้ค่ะ มันอึดอัดอะ มันแบบ อยู่แล้วมันอึดอัดนะ ใช่ ก็เป็นฟีลนี้ อ่า เราก็ได้แหละกำแพง แล้วก็ต่อมาเลย ต่อมาเลย เตรียมตัว มี มีหลังคานะคะ อ่า ได้ไหม อุ้ยว่ามัน หลังคา หลังคาเยอะ เยอะกว่านี้หน่อย หลังคาเยอะๆกว่านี้หน่อย สูง <laughs> เยอะๆอะไรล่ะ เออ หลังคาสูงค่ะ ใช่ หลังคาสูง หลังคาสูงขึ้นกว่านี้ประมาณนี้ เพราะว่าประมาณนี้น่าจะโอเคนะ เพราะว่ามัน มันก็ ไม่ ไม่แบบ มันก็แบบโอเคอะ อืม เมื่อกี้มันน่าจะเตี้ยเกินไปค่ะ เพราะว่ามันเตี้ยเกินไปนะ มันจะอึดอัด ใช่ มันอึดอัดไปหน่อย นี่ประมาณนี้กำลังดี แล้วเราค่อยมาปิดให้หมด ปิดให้หมดเลย นี่ประมาณนี้ เราปิดประมาณนี้ ไง เรียบร้อย โหย ดูดิ ฟินปะ โคตรฟิน โคตรฟิน อ่า แล้วก็ ปิดทำหลังคานะคะ น้ำจะได้ไม่มารั่วซึมเข้ามาข้างในห้อง stream ของเรา เราก็จะค่อยมาแต่ง แต่งบ้านข้างในให้เรียบร้อย ใช่ไหม เราต้องทำกันไปทีละ step นี่ ทีละ step ทีละ step เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เรา เดี๋ยวเราขุด เดี๋ยวเราเว้นไว้ ไม่ใช่ขุดดิ เราเว้นไว้ทำกระจก อ่า เราต้องมีกระจก มันไม่ได้ เราต้อง luxury อ่ะคุณ luxury อ่ะ คือบ้านไม่มีกระจกนี้ไม่ได้จริงๆ แบบพอแบบโอ้โห ข้างๆคือพักสายตาเสร็จปุ๊บพอตกกลางคืนพอตกกลางคืนโอ้ไม่ไหวแล้วง่วงแบบเผลอแบบ ง่วงในนี้จังเลยนี่แบบโอ้โห โหชีวิต luxury อ่ะดูดิ โหแบบตกกลางคืนเหนื่อยจังโอ้ย เผลอหลับไหลเป็นไงมีพระจันทร์อยู่โอ้โห ใครมันคิดวะ ใครมันคิดวะ จีเนียส คิดได้ไงวะ เออมันคิดได้ไงอะ จริง ว้า ดีดีเกิน ดีเกินเกินพอดีบ้า คนอะไรอะทำไมจีเนียสขนาดนี้ โอ้ย โหนี่มันแบบ ติดแกลมอะบอกเลย โอ้ฟินอยากอยู่บ้านนี้อะ <laughs> เอาพวกคุณพวกคุณอยากอยู่บ้านเราไหมเนี่ยดูสิ ดูสิน่าอยู่ไหมดู มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่แล้วก็แบบซับซ้อนขุดเจาะอะไรมากมายนะคะแต่ว่า มันเป็น safe zone นะนี่ มันมีคุณค่าทางใจนะเว้ย ใช่ไหมคือมันไม่ต้องเป็นแบบโอ้โหอะไรให้มันมากมายนี่ เออในเมื่อคนเรามันก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เราก็ทำไปเพียงพอเพียงไงเขาเรียกพอเพียง ตามกำลัง เออ ก็ในเมื่อเราแบบไม่ค่อยมีเวลาน้อยไปแบบขุดเจาะอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เราก็มี safe zone เราก็มี safe zone เป็นของเราที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันแหละเออนี่ มันอาจจะแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่ซับซ้อนขนาดนั้นเหมือนของใครแต่ว่า มัน safe zone เราไง ใช่ไหม เนี่ยดู โอ้โห ว้า ขนลุก ก็ดีเกินป่ะ โอ้โหดูดิ โอ้โหโคตร safe zone อ่ะ โอ้โห บ้านะ โคตรดื้อ แหมดูโห เฮ้ย
何？
เอ้าไม่ใช่นี่ อยากอยู่บ้านนี้อะดิอยากอยู่บ้านนี้อะดิ เฮ้อ รู้นะ รู้นะ ว่าอยากอยู่อ่ะ เฮ้ย แต่มันน่าอยู่จริง คุณ มันแบบ มันดูแบบเป็นธรรมชาติอ่ะ ดู เออ มีความโมเดิร์น แล้วมันก็แบบ มันอบอุ่นอ่ะ คุณดิ มันอบอุ่นนะ เออ เราต้องปูอันนี้มาค่ะ ใช่ ปูมาเป็นหลังคา เฮ้ย ฝนตกทั้งวันเลยเนาะ ไม่หยุดสักทีเลยอะ เฮ้ย บ้าน บ้านจะท่วมแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย บ้านน้ำท่วมปะเนี่ย มีเต่ามา เฮ้ย จริงปะ บ้านน้ำท่วมเหรอ คือมีเต่ามา <laughs> บ้านน้ำท่วมแล้วล่าสุด โอเค แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ ห้องเรา อุ้ย สวยมากเลยอะทุกคนดู โอ้โห โอเค เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ เป็นยังไงต่อไป อี พี หก อ่า ครั้งหน้ามาเป็น อี พี หก นี่บ้านเราก็ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย แต่ว่ามัน มันก็อบอุ่นนะ เออ ถ้าให้คะแนนความอบอุ่นอะ ก็ไม่แพ้ใครหรอวะ นี่ <laughs> ให้คะแนนความอบอุ่นก็ไม่แพ้ใครหรอวะ น่าอยู่ไหม มันไม่ต้องแบบยิ่งใหญ่ซับซ้อน ขอแค่แบบว่าอยู่แล้วสบายใจ นี่แหละบ้าน อยู่แล้วสบายใจพอละ พูดได้ดีนะเนี่ย โอ้ย คารมคมคาย เอ๊ะ ลอยลอยลอย ลอยขึ้นไป โอเค ไหนมาดูตรงมุมนี้ มุมนี้แป๊บนึง แต่เรามาเก็บมุมนี้ให้มันโอเคเข้าที่ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี ห้า อ้อ ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ อี พี ห้า อี พี หก เออ แต่ก่อนที่ อี พี หก จะมาก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นในนี้ให้คุณดูก่อน เอ่อ ซิตี้ ไม่ใช่อะไรนะ จี ที เอ อะไรสักอย่างอะ เป็นเกมฟิลนั้นแหละ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็มาดูกันได้ว่าจะเป็นยังไง สนุกแน่นอนเนี่ย มาค่ะ ก็จบแล้วกับ อี พี ห้า คิดถึงทุกคนมากๆเลย สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ มูมูนะ มูมู มูมู เฮ้ บ๊ายบาย